ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ต่อต่อมรถไถนะครับผม สวัสดีไปยังแฟนเพจ Facebook รถไถสายโหดเมืองกุดน้ำนะครับผม อยู่บ้านครับอยู่บ้านโอ้มื้อนี้ บ่ได้ออกนะครับมื้อนี้ เช็ครถครับเช็ครถ เช็ครถนะครับ เปลี่ยนลูกปืนนะครับเพราะว่ามีงานไถให้นะครับเพิ่นให้มากกันแท้แล้วก็ลงหางนะครับผม เพิ่นจะปลูกมันนะครับได้ยินว่านะครับ ก็เมาไว้แตะดนแล้วพี่น้อง นี่ครับ ว่าสิเปลี่ยนลูกปืนนะครับเพราะว่า ผมเอาแหวนห้องแล้วก็ก็ยังหลวมอยู่นะครับผม ผมย่านมันมากินเสือตัวนี้นะครับผมก็เลยได้เปลี่ยนเร็วนะครับ โอ้มือก็ดำดำเลยพี่น้องเลย นะครับ ตัวนี้ถ้วยลูกปืนนี่เอาออกแล้วนะครับผมถ้าเปลี่ยนลูกปืนแนะนำให้เปลี่ยนถ้วยนำนะครับ ลูกปืนบ่แตกครับแต่ว่าหลวมซื่อๆพี่น้อง บางทีแล้วครับ มันหลวมครับลูกปืนมากับรถนะครับนี่ครับ เปลี่ยนธรรมดา ลูกบ่จำพี่น้องเปลี่ยนทีละสามลูกลูกไปเลย เทิงตัวใหญ่ตัวน้อยนะครับ ลูกใหญ่ลูกน้อย โอ้บ่แม่นสิเบิดหลายพันบ่พี่น้อง น่าจะสี่พันน่าจะบ่อยู่นะครับผม เบิดแท้ครับสี่พันรวมเบิดซุลูกครับสามลูก ลูกนี้แฮ่งรวมแฮงครับเบิ่งติล่ะครับ สิให้มันแน่นจั่งใดล่ะครับ ลูกปืนนี่บ่แตกครับแต่ว่ามันหลวมแฮงนะครับ ลูกน้อยก็หลวมคือกันนะครับผมเปลี่ยนออกเลยครับผม แต่ว่าตัวตัวหน้านี่ยังดีอยู่นะครับผม ยังแน่นอยู่ครับ ลูกปืนมากับรถนะครับถ้วยลูกปืนนี่ทั้งทั้งหน้าทั้งหลังผมตอกออกเบิดเลยนะครับผม เพราะว่าสิใส่ถ้วยใหม่เข้าไปนะครับผม สักกะลาดครับสักกะลาด ตัวนี้ออกยากเด้พี่น้องผมว่าสิเอาให้เพิ่นเอาแก๊ส เอาแก๊สตัดออกนะครับเป่าออกเอา เพราะว่างัดบ่ออกดอกครับบ่บ่แก๊สก็หินเจียนะครับ ผมสิไปหาลูกพี่อยู่โรงกลึงพู้นแหละครับผม นี่ครับ มีแต่เจระบีครับโอ้ลมก็แห้งนะครับผม เจระบีเจระบี เพราะว่ามันได้ไถนะครับถ้าบ่เฮ็ดก็ย้านผมก็ย้านกินเชื้อ มันสิสึกไปเรื่อยครับคือหางคันแปดห้าของผม ถ้าปล่อยให้มันหลวม หลวมหลวมไปหลวมมาเพราะว่าเหล็กหะเหล็กเนาะครับ มันก็เกิดการสึกหรอแม่นบ่พี่น้องดินก็เข้าครับมันเฮ็ดให้ลูกปืนแตกไวนะครับผม ถ้าทางที่ดีแนะนำถ้าหลวมแน่นี่ ต้องเข่งเข้าครับบ่เข่งเข้าก็หาแหวนรองครับตัวนี้มันมันมันเบิดวิถีทางนะครับ มีแต่เปลี่ยนนะครับผม ก็เลยได้เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยน เปลี่ยนก็บ่ได้เปลี่ยนเทื่อละลูกเดะ เปลี่ยนเทื่อละสามลูกพู้นครับ มื้ออื่น มื้ออื่นให้ศูนย์มาเปลี่ยนน้ำมันไฮให้อีกครับผม นี่ครับ ถ้าเวลาเปลี่ยนลูกปืนแนะนำให้เปลี่ยนถ้วยลูกปืนนำนะครับผม ครับ ถ้วยผมถอดออกเบิดแล้วครับ เทิงถ้วยน้อยถ้วยใหญ่ อืม สติ๊กเกอร์เขาว่ารอยไถเงินล้านเพราะว่า ม้าบินพีกาซัส จักมันเป็นแนวใดดอกเงินล้าน <laughs> แต่เงินพันก็ยังบ่ทันเห็นอยู่พี่น้อง <laughs> มื้อนี้ก็สิเบิดจักพันล่ะพี่น้อง เบิดสามสี่พันอยู่บ่จักครับ เทิงลูกน้อยลูกใหญ่ถ้าโกโย่ก็ แต่ก่อนหกร้อยห้าสิบครับ ลูกน้อยสามร้อยห้าสิบ ก็เป็นพันหนึ่งพอดีครับ สามลูกก็สามพัน แต่ว่าซุมื้อมันสิได้บ่ล่ะครับ ลูกละพันนะครับผม สักหลาดของเก่ายังอยู่ครับ สักหลาด ต้องใส่นะครับ บ่ใส่ดินเข้าเฮ็ดให้ลูกปืนแตกไวหลวมไวนะครับผม สักหลาดนี่ต้องใส่นะครับ อยู่บ้านครับ อยู่บ้าน มื้อนี้บ่ได้ไปไส เช็กรถก่อนครับ มื้ออื่นมีงานม้างกอไผ่นะครับ ม้างกอไผ่ ม้างต้นไม้ ม้างคันแทนะครับผม ใบก็ ใบก็ว่าสิซื้อใบหน้าใส่ใหม่นะครับ จักสิมีเงินซื้อบ่มีล่ะพี่น้อง ตัวนี้ก็เป็นใบของแมมโมคือกันนะครับผม น่าจะ ถ้ามีเงินซื้อก็จั่งสิได้ซื้อนะครับ ถ้าเงินเหลือ เพราะว่ามื้ออื่นเพิ่นก็สิมาเปลี่ยนน้ำมันชุดใหญ่ให้นะครับ ผมโทรแจ้งไปเมื่อวานนะครับผม เพิ่นว่าแปดพันกว่าบาทบ่ครับ หักส่วนลดแล้ว รายจ่ายอย่างเดียวครับ ชั่วโมงบินก็สองพันกว่าล่ะครับผม ถ้าบ่เปลี่ยนก็หลิโตนรถนะครับผม รอบเปลี่ยนเพิ่นอยู่สองพันชั่วโมงนะครับ ก็เลยสิได้เปลี่ยนออกให้มันแล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็นรถเฮ็ดงานหนักนะครับ ใช้งานหนัก เอ้อ หมาก็เห่าเพราะหมาบ่ นี่ครับ ก็สิรกรกแหน่นะครับผม เดี๋ยวพามาเบิ่งตอนประกอบนะครับผม พอมีเวลาถ่าย ผานสี่ก็ดีอยู่ครับ มันบ่ดีแต่ยามเราซ่อมบำรุงแบบนี้ล่ะครับผม ถามว่าให้แตกมันก็บ่แตกครับ แต่ว่ามันหลวมคือว่าล่ะครับผม มันบ่ดีนะครับถ้ามันหลวม หึ ออกง่ายเว้ยตัวนี้ บ่ฮอดโรงกลึงดอกครับตัวนี้ ขึ้นแล้วครับ มาสร้างขึ้นให้พี่น้องเลย ลูกปืนมากับรถนะครับ บ่เคยเปลี่ยนจักเทื่อนะครับ จักปีแล้วพี่น้องสิครบพอสองปีแล้วครับผม อืมโอ้เจระบี เจระบีเต็มพื้นอยู่ครับ นี่ครับ ออกมาแล้วออกมาแล้ว เป็นไงพี่น้องสิให้มันแน่นได้จั่งใดล่ะพู้น ว่ามันเอวหมอลำเอาโลด ตัวนี้บ่ฮอดโลงกลึงนะครับผม ได้การครับ ผมก็บ่ได้ลองตอกเบิ่งเลยนะพี่น้องแต่เก่าตอกออกยากยากเลยนี่ นี่ครับ ทำความสะอาดนะครับผม เดี๋ยวสิลองเบิ่งลูกนี่อีกอยู่ครับ ออกอยู่บ่จักเนาะ เออ หึจักสิถ่ายคลิปจักสิตี พี่น้องเอ้ย ฮะเดี๋ยวเบิ่งก่อนพี่น้อง เดี๋ยวสิเปลี่ยนลูกปืนใหม่นะครับผม เดี๋ยวประกอบไปหยังแล้วมีเวลาเดี๋ยวสิถ่ายคลิปให้เบิ่งใหม่นะครับผม ลูกปืนใหม่ใช้ไรกว่าเดิมอยู่บ่ครับ เสียเงินแล้วต้องดีนะครับพี่น้องผมว่า <laughs> ก็สิอัดจระบอกจระบีนะครับเตรียมความพร้อมมื้ออื่นพร้อมลุยงานนะครับผม อ่ะไปชมครับมื้ออื่นเทื่อมีหน้างานมันๆให้พี่น้องได้ชมนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ อี พี นี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ